ผู้จัดการเมื่อกี้ฉันก็ไม่ได้รับสายนะ อีกอย่างนั้นเป็นสถานการณ์พิเศษ มีแม่หนูคนหนึ่งเสื้อขาดฉันเลยช่วยเธอ
ปิ้นป้อนน้อยๆหน่อย เดิมทีแม่บ้านอายุเยอะฉันก็ไม่อยากรับอยู่แล้วแถมมาจากบ้านนอกอีกยังอู้งานด้วย ต่อให้เป็นแม่บ้านของบริษัทก็ทำให้มาตรฐานบริษัทดูต่ำ 7,500 หักหมด พูดมากอีกคำก็ไสหัวไป
เออ เออ
คนที่ควรไสหัวไปคือเธอ
ท่านประธาน ท่านมาได้ยังไงคะ อ๋อ เธอค่ะแม่บ้านจากบ้านนอกไม่ทำตามกฎแถมไม่เชื่อฟัง
มาจากบ้านนอกแล้วไง สมควรถูกเธอรังแกงั้นเหรอ เธอเป็นผู้จัดการฝ่ายธุรการ ยิ่งควรเท่าเทียมกับทุกคน มีอำนาจหน่อยก็รังแกคนอื่นเหรอตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยเธอไม่ต้องเป็นแล้ว
ท่านประธานฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
คุณชื่ออะไร
ฉันชื่อรันจวนค่ะ
รันจวน ทำไมชื่อนี้มันคุ้นจังเลย
ท่านประธานเตรียมพร้อมแล้วครับประชุมเสร็จจะไปรับคุณนายครับ
คุณนายเหรอ ได้ยินว่าท่านประธานเลี้ยงลูกสาวมาลำพัง ที่แท้ก็แต่งงานใหม่แล้ว
อย่าลืมเตรียมของขวัญให้เธอล่ะ
ครับ
ท่านประธานช่างใส่ใจภรรยาของเขาจริงๆ
Click to watch the full episode.